หมดอ่ะ
เดี๋ยวดูเน็ตเดี๋ยวดูเน็ต
สวย ขวาเลยพี่เข้า
พี่เต๋า โอ้ยเหี้ย
เงียบเงียบจะดูนะรับมันกดเรา50เจอกูดิแม่งโปรมอง มึงตามมาพี่นี่ไง
แท่น
ตามมาจะไปเลย
แท่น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 
โอ้หน้ากากหลุดพี่วัดหน่อยดิ
ไปอ่ะ
เอาเลยพี่เอาเลยหน้ากากหลุดละ
ตาย
ฮะ ไอ้มิ้นขึ้นบนเลยพี่พี่วิ่งบนเลย
ตาย บนเข้าแล้วบนเข้า พี่ตามมาพี่ตามมาซับหน่อย
แยกมี วิ่งเข้าบีเป็นหนึ่งตัววิ่งเข้าบีเป็นหนึ่งตัว
เฮ้ยพี่มิ้นเข้าสามแยกนะเว้ยพี่มิ้นหันบักพี่มิ้นหันบัก
ตายเฮ้ยในบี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 ตัวนึงไปเลย
หันบักพี่
พี่ดักของบักเลยพี่
Bomb has been planted.
มาตัวนึง
น่ะ
โอ้โหแหลกขนาด
โอ้ ยิงลากเลยสัตว์ เฮ้ยบูมอย่าร้องไม่เอาไม่เอา
สามแยก
จุดๆเฉย
กูกดไม่ได้เนี่ยตอนนี้ไอ้เหี้ยปุ่มส้นตีนนะไอ้สัตว์
สามแยก
โอ้โหมันเขาเรียกว่านายน้อยก็โดดยิงโอ้ มีใครเรียกกูอีก
All right, let's move out.
เดี๋ยวต้องเยอะเสียดายตัวนะถ้าโดนแบนเนี่ย
เอออยากได้มากเลยมึงเอายศให้กูดีกว่าสัตว์
ไม่พอใจสิ่งที่มีอยู่เว้ย
เอาพี่ฆ่าตัวตายทำไมอ่ะ
พี่ก็ทีมดี
ผม ชุบชีวิตเองพี่เอง
ต่อเปิด
เฮ้ยกูเล่นคิดดีกว่ากูว่ากู work ว่ะ
ต่อเนี่ย work แน่ ใจเย็นพี่ใน B มีนะใน B มีใน
ในบีมีอย่าเข้า
บีมีถอยเลยถอยเลย
โอ้ยแท่น
นั่นฮะ โหในแท่นเจ็บ
โอ้ยแท่นแม่งแบบ
สามแยกโดด
แท่นเจ็บนะ
มิ้นพี่เม้นมันรู้ว่าพี่
เนี่ย
โอ้ย
พี่เตาอัดคลิปถึงไหนแล้วพี่
แตกมีไง
ลืมปรับอะไรรู้แล้วปรับเอฟเฟกต์
เรียบร้อย
เดี๋ยวเข้ามาใหม่นะ ปรับเอฟเฟกต์
อ้าว
เต่าเล่นเลย
บูมเหมือนเดิมนะ วิ่งเปิดเลยนะ
All right, let's move out.
เฮ้ยมึงวิ่งเปิดเลยมึงเกิดกับกู เปิดเลยวิ่งเข้าไปเลยวิ่งเข้าไปใส่เลยมึงหันขวาเอานะหันขวาเอาเลย ถือปืนถือปืนไปเลยถือปืนไปเลย
โอ้โหสอแม่งรู้จริง
วิ่งเข้าที่วางบีตัว
Headshot.
หน้ากากอุ้ย แล้วพี่ทำได้ไงอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยกลับมาตอบผมก่อนดิ
ไม่เจ็บเจ็บมาก เจ็บมากนะเจ็บมาก เอาจริงได้ไงวะ
Chain headshot.
สวย
ไปบักไว้ตัวบักตัว
เฮ้ยบัก ระวังระวังเฮ้ยสามแยก
สามแยกลง
เอา
เอ้าไอ้นัท
เก็บได้
นัด
ผมเหลือเท่าไหร่อ่ะ
เหลืออะไร
โอ้โห รวม
สามสาม
เหลือเท่าไหร่นะ
นึกว่าเก็บได้13
เหลือ13ไปไม่ถูกว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยเดี๋ยวเล่นเอง มึงไม่ต้องมากูไม่ต้องมากูเดี๋ยวกูเก็บสองเลย
เดี๋ยวกูยืนหน้าให้
อยู่โซนขาดแล้วก็ได้เดี๋ยวก็ได้เล่นตาหน้าแล้ว เฮ้ยลืมเติมกระสุน
เฮ้ยเหลือตัวแม่โปมมั้งเดี๋ยวดูนะถ้ากูเฟิร์สไม่ได้อย่าเรียกกูว่าบูม นี่ไง
<laughs> ไอ้เหี้ย
อยู่นะ
บนสองเลย
บูมบูมดีๆไอ้บูม
บนสองเลย
เฮ้ย
เรียบร้
เรียบร้อย
บนสองบนสองบนสองใจเย็นบนสอง
อย
คนเลือดเยอะก็เสือกตาย
นี่กูเยอะเหรอ
เออ
กูรู้กูมีแผนเว้ยเชื่อกู
ก็มีเยอะกว่าวันอะ
กูมีแผน
ก็มีเยอะกว่าวันอะ
ดูกูเล่นนะ
เวลาหมดไอ้ควาย
อ่ะได้หมดไอ้สัตว์อ่ะเดี๋ยวมึงดู โธ่
วิ่งกลับดิมันรู้แล้วเนี่ย
วิกาบูมมันรู้แล้วบูม
ทีมเฮียฟังเสียงไม่เป็นหรอก
โปรมองอะ หนักกว่าฟังเสียง
โธ่ไม่ตายเชี่ยซ่า
บูม
ฮะ
มันไม่ต้องฟังเสียง มันมอง
เออว่ะลืม
เออ
กำแพงเอา
กูลืมไป
Okay, let's go.
แต่ในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเรา
พี่เต่าฆ่าตัวตายพี่
นี่พี่เต๋าทำได้เหรอตรงเออ่ะ
ไม่มีใครต้องเหงาละพี่เต่าไม่ต้อง และไม่มีใครต้องเศร้า
วนปล่อย
ต้องเราเดินเคียงกันไป อุ้ยโดนเฉยเอาดิเข้าดิครับ
ลงสามแยกลง
อ้าว
ประตูห้องประตูที่วาง โอ้โหไอ้เหี้ย
ร้อยเด็กวัดโหเปิดหัว
เรียบร้อยสามแยก ผมเจ็บมาก
อุ้ยไม่ทันมาโทษโอ้ย
ผมเริ่มเอียนแล้วผมพูดจริง
ทันทีวันพรุ่งนี้
Okay, let's go.
ใครเป็น CMD กันแน่วะเนี่ย
เออพี่เล่นเลยพี่เล่นเลยผมเอียนว่ะ
ต่อทิ้งปืนก่อน
เฮ้ย นัดดูมา โอ้ยนัด
เอ้าเอ้า
เฮ้ย
เออ
เฮ้ยเฮ้ย
รอด้วยพี่ใจเย็นนะค่อยๆทำค่อยๆเข้าลุยลงไปเดี๋ยวเจ็บ
ออกไปทางโน้น ออกทางโน้น
เข้าพ้นพลาดเดี๋ยวแย่เลย
จะได้สำรองไว้ไง
เอาพี่เต่าเข้าแล้วเหรอ
เอ้า แป๊บนึงพี่แป๊บนึงผมสะสมปืนอยู่ เฮ้ยรอแป๊บรอแป๊บ สำรองไว้ตรงนี้จุดหนึ่ง ถ้าสมมติคุ้มหมดตรงนี้จุดหนึ่งเอาหกเลข
นะมีในบีนะพี่
อุ้ย
ใจเย็น
แทน
ดูสองเราเดินเกียร์กันไป ดู สัตว์ร้อนอ่ะกูจะมา
ฝั่งโดนแล้ว
ว้าย
คืออะไรวะ อ้าวเอา
คืออะไรพี่พี่จะพูดว่าอะไรนะ
เปล่า กากว่ะ
เฮ้ย วิ่ง
แป๊บนึง
วิ่งไม่รู้ละวิ่งแผนไม่มีเว้ยตอนนี้
เฮ้ยพี่เต๋าเล่นดิพี่ ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูหายนะแต่ไอ้สัตว์
ถอยตามมันจะไม่อะไรขนาดนั้นวะ โอ้โห
โอ้โห
เหลืออะไรนะสัมภาษณ์หน่อยครับเหลืออะไรครับ
หลบก่อนดิ
เฮ้ยพี่มิ้นพออย่าวัด
ปล่อยเข้าพี่เต๋า
เรียบร้อย เรียบร้อย
เฮ้ยโดดดีโดดดีโดดสามแยกดิ
สองตัว
เฮ้ยโดดเอคนนึงโดดเอโดดเอบุ้มโดดเอไปบุ้มโดดเอไป
สะพานไปหนึ่งพี่เต๋าเอาหลังพี่เต๋า
นี่เรียบร้อยพี่ตา อ่างอ อูทุกฟอง
โอ้โหเม็ดเดียว
ไม่เจอแตกตายเลย
นมแตกกัน
เฮ้ยเฮ้ย
พี่เต๋าเพื่อนเจ็บนะพี่ มิ้นเพื่อนเจ็บนะ เฮ้ย โป พี่เต๋าโปเนี่ย
Professional
เอาละเหลือสองคน
Professional
พี่เมนพี่เต่าเจ็บนะพี่โคตรซากอ่ะเหลือ6
แล้วเลือดมิ้นท์ล่ะ
7 13โอ้สบายสบาย
โอ้พิมพ์ก็พิมพ์ผิดไอ้ควายเอ้ย
สาม
เขาอยู่ในแคน
เอ้า ก็ให้อยู่แทนไงก็ให้เห็นทราบกันด้วยทั่วถึง
พี่มิ้นลงไปเลยพี่สามแยกพี่
มาแล้วพี่
สามแยกพี่
โอ้โหไอ้
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
สามแยกสองนะ
พี่สี่แยกลาดพร้าวสี่แยก
เหี้ยขาวพี่ อนุสาวรีย์ชัย
Blue team win.
เฮียก็ไปCMD ก็ไปCMD